หันตูดทำไม <laughs> ครับผมสวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับผมพอดีไปตัดหญ้ามานะครับ ก็จะเลอะๆหน่อยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมา ป้อนเค้กน้องน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเค้กที่ได้เมื่อวานนะครับ จากคุณพี่สรัญญานะครับผม เดี๋ยวป้อนนะครับว่าเขาจะกินไหมนะครับเนี่ย3 กล่องเลยนะครับ ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม ดู ป่วนมากเลยอ่ะ ยังไงเนี่ยอุ๋งอิ๋งมานี่มา กินไหมกินไหมนี่ มานี่มา มาละมานี่มา เดี๋ยวตามไป มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มานี่มาหมุนมาเร็ว มากินเค้กมากินเค้กมากินหวานนะ กินไหมนี่ โอ้หอมมากเลย อ่ะหันมาว่ะ เร็ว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 กินของหวานเลยกินของหวานเลย อันนี้มา มาลามานี่มา หมุนมาเลย เอาช้อนมาด้วย อ่ะมามา มามา ขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะครับง่ายดี ดู ตาแซ่บแท้ <laughs> ขออนุญาตใช้มือเนาะง่ายดีนะครับผม ดู งวงเลอะหมดเลยงวงอ่ะ นี่ครับก้อนที่สอง นี่ ดูสายตานะครับผมอร่อยอร่อยมากอร่อยต้องดูที่สายตานะครับนี่น่าจะฟินมากเลยอ่ะ ดูหาปลาแล้ว โอ้ <laughs> ไม่ได้เอาช้อนมานะครับก็ง่ายๆเลยนะครับผม เป็นไง อันนี้น่าจะมีแยมองุ่นด้วยนะครับนี่ <laughs> แซ่บปะ <laughs> ก็สิถึกใจ ก้อนที่สามก้อนที่สาม ก้อนที่สามนะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแกะก่อน แกะก่อน แกะก่อนแกะก่อน โอ้ดูน่าจะอร่อยมากเลยอ่ะดูใจจดใจจ่อมากเลย <laughs> ดูสายตานะครับ กินคนเดียวเลย3 อันนี่ อุ๋งอิ๋งเนี่ยโชคดีแท้นี่ ได้กินของอร่อยอยู่เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวก็ได้น้ำตาลเดี๋ยวก็ได้ช็อกโกแลตนะครับผม ได้กินของอร่อยอร่อยวันนี้ต้องว่านอนสอนง่ายนะ <laughs> ไม่ดื้อนะไม่ดื้อไม่สน เนี่ย <laughs> อ่ะ bye bye ก่อนเลย bye bye ก่อนเลย bye bye ก่อน bye bye หมดแล้วค่ะ bye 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 ดิ bye bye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  ดิอ่ะเสียงด้วยเสียงด้วยเสียงเสียง เสียง เออ ก็ กราบขอบพระคุณคุณพี่สรัญญานะครับ ที่ มอบเค้กให้นะครับผมก็ แบ่งนะครับ แบ่งพ่อควานทุกคนแล้วก็ แบ่งให้น้องช้างได้ทานด้วยนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ ผม ปะเลยโอ้ยจะกินกล่องทำไมปะพอแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วนะครับผม นี่ครับ หลักฐานเกลี้ยงนะครับผม ก็เพิ่งไปตัดหญ้ามานะครับผมกลับจากตัดหญ้ามานะครับ ก็ โอ้ร้อนมากนะครับ อากาศวันนี้ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ดูดูโอ้มาตดใส่อีก นิสัย โอ้กลิ่นแรงมากเลยอุ๋งอิง